บริษัท ไบโอไซน์ แอนิมอล เฮลท์ จำกัดมหาชน หรือ BIS เพิ่งจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI เมื่อเร็วๆนี้ครับ เป็นธุรกิจที่เกิดจากการรวมตัวกันของสัตวแพทย์ นำเข้าผลิตและจัดจำหน่ายเวชภัณฑ์และอุปกรณ์สำหรับสัตว์และสัตว์เลี้ยง จุดที่น่าสนใจคือการพัฒนาชุดตรวจโรคสำหรับสัตว์ ซึ่งเป็นการตรวจเชิงรุกเพื่อป้องกันความเสียหายจากโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้น และต่อยอดจนถึงการตรวจเชื้อโควิด -19 ในสินค้าเกษตรได้ครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยธุรกิจหลักเราเกี่ยวข้องกับปศุสัตว์นะครับแน่นอนเวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเราดูแล สัตว์ทั้งห่วงโซ่ของอาหาร เนื่องจากสัตว์เนี่ยก็คือนอกจากการผลิตระหว่างการเลี้ยงเราต้องตรวจสุขภาพของสัตว์ นะครับการตรวจสุขภาพของสัตว์เนี่ยแน่นอนหลังจากเราทำวัคซีนไป เราต้องการเช็คว่าสัตว์เหล่านี้มี วัคซีนมีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอในการป้องกันโรคไหมนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนที่เขาจะเข้าสู่โรงเชือด เราต้องตรวจสอบว่าสัตว์เหล่านี้มีความปลอดภัยทางด้านอาหารก่อนไปสู่คนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราในส่วนของสัตวแพทย์ เมื่อเราเริ่มพัฒนาในส่วนของการขายชุดตรวจ และจัดจำหน่ายชุดตรวจ เรามีมุมมองว่าเราน่าจะทำชุดตรวจเองนะครับเพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศ
ทีนี้แหละครับคือเรื่องพวกชุดตรวจอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งคนกับสัตว์เนี่ยทำไมคนไทยถึงควรจะต้องมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมของคนไทยเอง
ส่วนหนึ่งมันลดการนำเข้าอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่สองที่ผมเห็นมีความสำคัญมาก
ครับ
แล้วก็เราสามารถทำได้ดีนะครับ ก็คือการที่เราสามารถเพิ่มคุณค่า นะครับ แล้วก็สามารถ apply ชุดตรวจเหล่านี้ให้มัน match กับคนไทย match กับสิ่งที่เราต้องการตรวจ แม้กระทั่งอุปกรณ์บางตัว เราสามารถ apply มันจากความซับซ้อนและเครื่องใหญ่ ๆ ให้มันสู่เครื่องที่เล็กลง แล้วก็ มีความง่ายสะดวกในการใช้ รวมถึงราคาถูกลงครับ
อ๋อฮะมันก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ฮะ พัฒนาตัวชุดตรวจยังไงครับ
ทางบริษัทเนี่ยก่อนหน้านี้เราเล็งเห็นความสำคัญของการทำนวัตกรรม นะครับ เราเริ่มทำนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องชุดตรวจโดยการได้รับความร่วมมืองบสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ เราทำชุดตรวจด้วยแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Real Time PCR หลังจากนั้นเนี่ยตอนนั้นที่เราทำนะฮะเราทำตัว โรคเกี่ยวกับเรื่องของพิษสุนัขบ้า ซึ่งเป็นโรคสัตว์สู่คน เราพัฒนาในส่วนของแพลตฟอร์มนี้ก้าวเข้าไปสู่ในส่วนของโรคในสัตว์ นะครับ โรคที่เราทำตอนนั้นเป็นโรคที่มีความสำคัญมากนะครับ ก็คือ ASF นะครับที่ทำให้เกิดการตายของสุกรค่อนข้างมากนะครับต้องเรียนอย่างนี้ Real Time PCR เนี่ยเป็นมาตรฐานการตรวจที่ได้รับการรับรอง แบบเป็นแบบสากลนะครับ สามารถตรวจในสัตว์ที่ต้องการหาในการค้นหาเชิงรุกนะครับแล้วก็ปริมาณการของเชื้อเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับ ASF เนี่ยเป็นโรคหนึ่งที่อยู่กับมันไม่ได้นะครับถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยอัตราการตาย 100% เกือบ 100% ไม่มีวัคซีนรักษา
ครับ
ดังนั้นเราต้องหาเชื้อในเชิงรุกนะครับคือเข้าไปตรวจนะครับแล้วก็คัดแยกตัวที่ป่วยออกจากฝูงอันนี้เราพัฒนาชุดตรวจ ASF หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเราน่าจะพัฒนาชุดตรวจให้มันสามารถก้าวเข้าไปสู่ ใกล้เคียงกับคนมากขึ้นนะครับเราก็พัฒนาชุดตรวจที่เรียกว่าโรคที่สำคัญก็คือโควิด -19 นะครับ
ฮะ
ตอนนั้นที่เราพัฒนาเนี่ยเราใช้แพลตฟอร์ม Real Time PCR นะครับแล้วก็ได้รับการรับรองเป็นเจ้าแรกนะครับของอย.นะครับณวันที่เราตรวจเนี่ยเรามองเห็นว่าเราน่าจะเพิ่ม value creation ให้กับชุดตรวจของเรา นะครับจากการเดิมเนี่ยที่เราตรวจได้แค่ในส่วนของในคน
ฮะ
มันควรจะตรวจได้ในสัตว์ แล้วก็ในสิ่งของโดยเฉพาะพืชผักผลไม้
กว่าจะตรวจได้ว่าผลผลิตที่ได้นั้นปนเปื้อนเชื้อต้องสงสัยหรือไม่ ก็ต้องใช้เทคโนโลยีชีวภาพและทีมงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ลองไปฟังวิธีคิดของ BIS Group เรื่องนี้กันดูครับ
อย่างที่เราทราบตอนนี้นโยบายของจีนนะครับณตอนนั้นต้องการความปลอดภัย เรื่องของ zero COVID ในประเทศจีนนะฮะเดียวกันเนี่ย เรื่องของอาหารเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งทางจีนเขาตระหนักว่าอาจจะเป็นตัวนำพาโรค zero COVID เข้าสู่คนหรือประเทศเขา
อ๋อฮะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยพัฒนาชุดตรวจนะครับให้เป็นแพลตฟอร์มของ Real Time PCR โดยที่ทำเป็นรูปแบบของ One Health System คือตรวจได้ทั้งคนตรวจทั้งสัตว์แล้วก็ตรวจทั้งอาหาร
ในจุดเดียว
ครับผมจากตัวเดียวจาก
ฮะ
ชุดตรวจอันเดียวกัน
อ๋อฮะ
นะครับ เราได้ส่งประกวดนะครับงานนวัตกรรมในส่วนของ International Innovation Award 2021 ในปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็ได้รับรางวัลในส่วนของนวัตกรรมของ Product ตัวชุดตรวจนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราต่อยอดนะครับโดยการที่ให้ความร่วมมือกับสวก.นะครับในการที่เข้าไปร่วมวิจัยเพื่อหา solution ในการตรวจทุเรียน
อ๋อฮะ
นะครับในโครงการ Zero COVID ที่จะส่งไปที่ประเทศจีนครับผม
อันนี้แหละที่ผมสงสัยคืออย่างเวลาตรวจจะ ATK PCR ในคนมันก็มีกระบวนการและตรวจทุเรียนมันตรวจยังไงอะฮะ
การที่เรามีนวัตกรรมเองเราสามารถ apply
ฮะฮะ
นะครับนอกจาก apply แล้วเนี่ย ทำให้มันสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เราทำสองส่วน ส่วนแรกเนี่ย Real Time PCR เนี่ยเป็นการทำชุดตรวจ เวลาใช้เนี่ยใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ค่อนข้างใหญ่
ฮะ
แพงและมีความซับซ้อนนะครับเราหาเครื่องมือนะครับของ Real Time PCR ที่ค่อนข้างขนาดย่อม เป็น mobile เป็น mobile PCR นะครับ
อ๋อเหรอฮะ ฮะ
แล้วเราทำชุดตรวจที่ให้มันสามารถเข้าไปใช้กับเครื่อง ขนาดย่อมนี้ได้ นอกจากจะทำให้เกษตรกรเข้าถึงได้แล้วเนี่ยราคาก็จะถูกลง นะครับ และในขณะเดียวกันน้ำยาที่เราทำเราก็สามารถ apply ให้มันสามารถ มีความเฉพาะเจาะจงในการสกัด ที่ไม่ใช่แค่ ตัวอย่างเนื้อเยื่อของมนุษย์ ก็ไปเพิ่มในส่วนตัวอย่างของสัตว์หรือว่าสิ่งของอย่างที่ผมเกริ่นไว้
ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าภาคการเกษตรสินค้าเกษตรจะไปมีเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรมาเพิ่มคุณค่าได้มากคำตอบคือมีและมีเยอะด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับในอนาคตเนี่ยเราสามารถพัฒนาชุดตรวจในแพลตฟอร์ม Real Time PCR กับเชื้ออื่นๆ
อ่า
ขึ้นอยู่กับต้นทางของประเทศที่เขาต้องการให้เราตรวจ
อ๋อฮะ
ครับผม
เช่นถ้าไม่ใช่แค่จีนสมมติกลุ่มประเทศยุโรปมีความกังวลเกี่ยวกับกลุ่มเชื้อโรคบางอย่าง
ใช่
กับสินค้าบางประเภทก็ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอามาประยุกต์ได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเครื่องขนาดใหญ่ นะครับที่เดิม จะต้องอยู่ในห้องแลบขนาดใหญ่แล้วก็ต้องใช้นักวิทยาศาสตร์ที่มีความชำนาญสูงปัจจุบันนี้เราสามารถ apply มาใช้ในเครื่องที่เป็น mobile นะครับงั้นเครื่องมันก็จะค่อนข้างเล็กมากนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็สามารถสอนให้ นักวิทยาศาสตร์นะครับประจำแลบสามารถทำงานได้กับตัวนี้
ฮะ
ความท้าทายของธุรกิจนี้คือการนำสิ่งใหม่ๆเข้าไปใช้กับภาคการเกษตรที่มีกระบวนการทำงานแบบดั้งเดิม โจทย์ที่สำคัญคือการชี้ให้เห็นมูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้นและเชื่อมั่นในฝีมือนักวิทยาศาสตร์ไทยที่เก่งในระดับสากล
ความยากเนี่ยมันยากตั้งแต่จุดเริ่มต้นหรือ mindset ของ เจ้าของกิจการเลยด้วยซ้ำ
ฮะฮะ
ต้องเรียนว่าเดิมเนี่ยเขามองว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุน สำหรับการใช้ชุดตรวจ
ฮะ
แต่ตั้งแต่โรค ASF เข้านะครับซึ่งเป็นโรคระบาดที่ทำให้เกิดอัตราการตายในสุกรค่อนข้างสูงนะครับ เขามองว่าเจ้าตัวนี้มีความสำคัญ ต้องลงทุน
อืม
นะครับต้องลงทุนชุดตรวจเหล่านี้นะครับเพื่อคัดกรองสิ่งต่างๆไม่ให้เข้ามาสู่ฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำแม่สุกรสายพันธุ์ใหม่เข้า ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองคนไม่ว่าเป็นการคัดกรองคนที่เข้ามาในฟาร์ม อาจจะต้องรัดกุมเรื่องของรั้วรอบขอบชิดนะครับแล้วก็ การทำลายซาก นะครับอันนี้เกี่ยวข้องกับ Biosecurity ทั้งหมดเลยนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์บ้านเราเก่งมากๆนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะขาดเรื่องของโอกาสหรือการโอกาสในการต่อยอดนะครับวันนี้นักวิจัยทั้งหมดเลยที่พัฒนาชุดตรวจของเราเนี่ยเป็นคนไทยทั้งหมด
ครับ 100%
100% เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
ครับ ฮะฮะ
เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จ จากคนรุ่นใหม่นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยเพราะว่าสิ่งหนึ่งเขามี passion
อืม
มี passion ในการที่อยากจะทำนะครับแล้วก็อยากทำให้สำเร็จ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย เราเป็นคนเชื่อมจิ๊กซอว์เหล่านี้นะครับทำให้มันเกิดมาเป็นรูปแบบรูปธรรมนะครับแล้วก็สามารถทำให้มันเกิดเป็น
อืม
commercial ได้
แผนธุรกิจต่อจากนี้ของ BIS Group คืออะไร และในฐานะผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีชีวภาพ พวกเขาต้องการการสนับสนุนอะไร เพื่อให้เทคโนโลยี นวัตกรรมของคนไทยเพื่อคนไทยเดินหน้าไปได้เร็วขึ้น คำตอบน่าสนใจทีเดียว
ซึ่งเราเชื่อว่าเราก็มีครบนะครับก็คือ 1 ผู้ให้ทุนนะครับต้องบอกว่า
ไม่ใช่ไม่มีทุนนะมี
อ๋อเรามีผู้ให้ทุนเลย
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของหนึ่งเรามีทุนด้วยเรามีผู้ให้ทุนให้การสนับสนุนเช่นสวทชไบโอเทคนะครับ
ครับ
เรามีในส่วนของอาจารย์มหาวิทยาลัยที่คิดค้นงานวิจัยเก่งๆนะครับเรามีเกษตรกรผู้เลี้ยงซึ่งเป็นผู้ใช้
อ๋อฮะ
โดยตรง
ฮะ
หรือเกษตรกรที่เอาเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้
ฮะ
แล้วเราก็มีบริษัท นะครับที่พร้อมเชื่อมสิ่งเหล่านี้เข้ามาด้วยกัน
เอ๊ะก็ดูเหมือนระบบนิเวศดูจะครบดีนะ
ถูกต้องครับจริงๆเนี่ยมันครบนะครับแต่เรายังขาดเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ฮะ
regulation
อืม
ที่ อาจจะไม่ทันสมัย ที่อาจจะต้องเพิ่มเติมหรือ regulation บางอย่างที่ทำให้สิ่งเหล่านี้ มันวงจรเหล่านี้มันเดินได้ นะครับ regulation เหล่านี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ กฎระเบียบ นะครับหรือว่าเงื่อนไขของภาครัฐ ที่จะต้องสนับสนุนหรือปลดล็อกหรือเปลี่ยน กฎบางอย่างเพื่อให้การเกิดนวัตกรรมมันเกิดง่ายขึ้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับเรา นะครับถ้ามีผมเชื่อว่าเรามันจะทำให้เกิดการผลักดันนวัตกรรมไปได้ แบบมหาศาลเลย
ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ TNN Startup นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อให้คุณไม่พลาดกับการรับชมรายการสด และวิดีโอคอนเทนต์ที่น่าสนใจจาก TNN ที่เราเสิร์ฟตลอดทั้งวันครับ